สวัสดีครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับตัวกล่องดีเลย์แตรสามช่านะครับ ของช่างวินโดยตรงเลยวันนี้ก็มาติดกับรถกระบะนะครับ BT 50 Pro นะครับก็มาใส่ทั้งกล่องดีเลย์แตรแล้วก็มาใส่ทั้งเป็นแตรหอยโข่งนะครับผมก็จบชุดไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวรถคันลูกค้าให้ดูก่อนเพราะว่าคันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะครับก็วิธีติดตั้งก็ง่ายๆนะครับผมจะมีชุดสายไฟไปให้ครบชุดเลยนะครับผมก็คือว่าง่ายๆไม่ต้องตัดสายไฟเลยนะครับโอเคติดตั้งง่ายครับผมเดี๋ยวผมพามาดูหน้าตากล่องว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่หน้าตากล่องก็จะเป็น ประมาณนี้เมื่อกี้ที่กดก็คือเบอร์5นั่นเองนะครับผมลองฟังเสียงดูนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงที่1เลยนะครับผม เสียงที่1นะครับ เสียงที่2ครับผม แล้วก็เสียงที่3ครับ เสียงที่4ครับ เสียงที่5ครับ เสียงที่6ครับ แล้วก็เสียงที่7แต่ด่วนมาเลยเสียงที่8เสียงที่9ครับ เสียงที่10ครับผม จะเป็นประมาณนี้ ลองแตรด่วน โอเคเดี๋ยวมาดูหน้าตากล่องใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เราสามารถกดปิดได้นะครับผมก็คือกดค้าง ให้เป็นเลข0ก็จะกดได้ปกติเลย แล้วก็เปิดปิดก็คือกดค้างปุ่มใดปุ่มหนึ่งก็ได้2ปุ่มกดได้เลยแล้วก็กดวนได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม คนนี้ก็ เป็นรถ ประธานเป็นมูลนิธิช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับก็มาติด แตรสามช่าวันนี้นะครับก็จัดเต็มชุดใหญ่ไปเลยทั้งกล่องแตร ทั้งกล่องดีเลย์แล้วก็เป็นแตรหอยโข่งของบอสนะครับผม วันนี้ รีวิวเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะมารีวิวคลิป การติดตั้งว่ารถกระบะติดตั้งยังไงเพราะรถบรรทุกผมก็รีวิวไปแล้วว่าติดตั้งแบบไหนนะครับผมสนใจก็ติดต่อได้เลยครับช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นดารางคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็กล่องดีเลย์แตรสามช่านะครับก็แตรลมก็ใส่ได้เลยนะครับผมแตรเดิมแตรลมมอไซค์รถเก๋งรถกระบะ10ล้อเรือรถไถ รถแมคโครนะครับก็คือรถที่มีไฟ12โวลต์ไฟ24โวลต์ที่เป็นแบตเตอรี่นะครับคือใส่ได้หมดเลยนะครับผมโอเคครับผมสามารถรับชมรีวิวได้เป็นประมาณนี้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาครับช่างวินคันเร่งไฟฟ้าครับสวัสดีครับผม